สวัสดีครับนี่วันนี้ผมมาซื้อต้นไม้ครับนี่มีหลายต้นเลยนะครับ จะเอาไปปลูก
ม หัศจรรย์
นี่มีหลายต้นครับ นี่ที่พิเศษก็คือต้นพันซาดครับนี่ผมมาเห็นร้านนี้หลายร้านอื่นผมไม่ค่อยเห็นครับนี่
เขาไม่ค่อยเพาะกันหรอก
นี่ครับ เป็นไม้เนื้อแข็งมากนะครับ คนขายบอกเป็นไม้เนื้อแข็งมาก เอาไปทำเสาได้เลยครับนี่ต้นนี้พันซาด
ไม่มันสีดำนะเลื่อยไป
ผมซื้อมา 3ต้น ครับนี่
ทำเฟอร์นิเจอร์แต่มันแข็งเขาไม่ค่อยเลื่อย
ครับ ไม้แข็งมาก ครับ แข็งกว่าไม้แดงอีกนะครับนี่ วันนั้นไปคุยกับคุณครูที่เชี่ยวชาญเรื่องไม้นะครับ ท่านบอกว่าเป็นไม้ที่เนื้อแข็งแข็งกว่าไม้แดงอีก
แข็งจนเขาไม่ทำ ไม่นิยมเลื่อยนะ
ครับ
เพราะว่า มันทรมานเลื่อย
ครับว่า
มันจะทำให้เลื่อยเปลือง
คนขายบอกว่ามันเลื่อยยากนะครับนี่ แล้วก็จะมี มะฮอกกานีที่ผมซื้อไปนะครับ นี่มีไม้แดงนะครับ ไม้แดง ก็จะมีประดู่ป่านะครับ ใบมนๆนี่ผมนึกว่าประดู่บ้าน คนขายบอกประดู่ป่านะครับนี่
ถ้าประดู
ครับ
ถ้าประดูกิ่งอ่อนใบมันจะเหมือนใบโพเลย
มีสัก ครับ
แหลมปิด
แล้วก็ที่ร้านของท่านนะครับ ก็จะมีเยอะเลยนะครับนี่ และที่สำคัญนะครับ ท่านขายราคามิตรภาพมากๆเลยนะครับ ต้นละ10 บาทเท่านั้นนะครับนี่
ไม่มีรถนะมีแต่แถม
เดี๋ยว โฆษณาให้ท่านด้วยนี่ครับ
ไม่มีรถมีแต่แถม
ท่านบอกว่าไม่มีรถมีแต่แถมครับ <laughs> นี่ สนใจนะครับ อันนี้พิเศษครับ พิเศษก็คือ เป็นต้นแดงครับเป็นต้นแดงแล้วก็แถม ต้น
ไปเลี้ยงผักหวาน
ผักหวานป่าด้วยนะครับ แต่คู่นี้เป็น 20 บาทนะครับ
เพราะว่า
คู่นี้20 บาทนะครับ
เอาแดงเป็นพี่เลี้ยง
เนี่ยครับ เขาว่ามันจะเกิดคู่กันได้ดีเนาะ
มันจะติดมัน
ครับ
ปลูกง่ายปลูกแล้วก็ไม่ต้องสนใจเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองมันไม่เหมือนปลูกเดียวๆ
ครับ ครับ
ไม่ค่อยรอด
นี่ทำด้วยความรักครับ ปลูกด้วยความรักให้ด้วยความรักนี่แหละครับนี่
นี่ต้นมะขามด้วย
สวนชื่อสวนอะไรนะครับพ่อนี่สวนชมพิษนะครับนี่
สวนชวนพิษ
สวนชวนพิษนี่มีเบอร์โทรด้วยผมโฆษณาให้เลยนี่ <laughs> นี่ครับนี่ อยู่ที่บ้านกรวดของเรานะครับ
ดีปลี ดีปลีก็มี
สา ยโทรอะไรนะพ่อ
สายโท6เหนือ
สายโทร6เหนือนะครับ
อยู่ข้างทวีกิจ
ข้างๆทวีกิจนะครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีหลายชนิดนะครับผักอีลำก็มีนะครับนี่
ดีปลี
มีผักอีลำมีดีปลีด้วย
เนี่ยดีปลีคนหาดีปลีก็เพาะยาก
ครับ นี่นะพ่อเนาะ
เนี่ย
มีดีปลีเอาไปปลูกยังไงครับ มันเอาไปขึ้นกับ
เอาเครือ มันขึ้นข้าง
ไปขึ้นข้างต้นไม้ที่เราปลูกเลยนะพ่อ
เหมือนพลูแหละ
ดีปลี เป็นพืชสมุนไพรของเราด้วยนะครับ
สมุนไพร
มีหลากหลายนะครับ อันนี้ก็เป็นต้น
อันนั้นต้น
อะไรเนาะพ่อนี่
เดี๋ยว สมอพิเภก
สมอพิเภกป่ะครับ
เขาให้มายังไม่ปลูกเลย
อันนี้ไม่ได้ขายนะครับท่านจะเอาไปปลูกเอง <laughs> นะครับ มีพลูด้วยโอ้เยอะแยะเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นยางนานะครับยางนาอย่างดีเลยนะเยอะแยะเลยนะครับ เป็นไม้อภิมหาไม้เลยต้นใหญ่ไม้ใหญ่นะครับนี่ไม้ใหญ่ ฝั่งนี้จะเป็น ประดู่ป่าพ่อลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยความแตกต่างระหว่างประดู่ บ้านกับประดู่ป่านี่มันต่างกันยังไงครับ
คำว่าประดู่บ้านน่ะ จริงๆคือประดู่ป่าแหละแต่เพียงประดู่ที่มันแตกต่างกันคือประดู่กิ่งอ่อน
ครับ
ประดู่กิ่งอ่อนนี่ กิ่งมันจะเปราะ
ครับ
แล้วมันไม่โต
ครับ
เขาเป็นเขาดอกเขาปลูกเอาดอกเขาปลูกข้างทางน่ะส่วนใหญ่เขาไม่นิยม
ครับ ครับ ครับ
มันมีประดู่บ้านและประดู่แดงอีกอย่างหนึ่ง
ประดู่แดง
ประดู่ป่าประดู่น่านนั่นแหละ
ครับ
แต่ที่
แล้วทีนี้ตอนเล็กๆมันจะดูต่างกันยังไงพ่อใบมันเนี่ย
ดูที่ใบครับ
ครับ
ใบมันจะไม่แหลมถ้าใบแหลมปิดเหมือนใบโพน่ะ
ครับ
ไอ้นั่นประดู่กิ่งอ่อน
อืม
ปลูกแล้วไม่โตหรอก
ครับ
มันจะ แต่กิ่งก้านสาขาแล้วก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้มีแต่ดอก
ครับ ครับ
ดอกมันสวยงามเฉยๆอันนี้ประดู่ตัวเนี้ยเก็บเม็ดมาจาก
อืม
โรงพักโคกระชาย
อืม ใกล้ๆเรานี่เอง ที่สำคัญร้านนี้ราคาถูกนะครับ10 บาทนะครับ10 บาทเลือกเอาเลย
อย่างเช่นตัวเนี้ย
พ่อบอกเลือกเอาเลย นี่
เราจะเพาะใส่กับต้น มะขามเทศ
ครับ
ผักหวานป่า
อันนี้มีผักหวานด้วยนี่ต้นเล็กน้อยนี่นะครับ
อันนี้เราเน้นผักหวานป่ามะขามเทศเนี่ยไม่ต้องห้ามโตครับแต่ไม่ตายตัดไว้เรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นพี่เลี้ยงกันที่ราก
ครับ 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 ครับ
ปลูกแล้วรอด 100% ถ้าไม่รอดก็มาเอาไปปลูกใหม่ไม่
โอ้รับประกันเลยนะพ่อ
รับประกัน
ไอ้ยะ
แต่ปลูกเนี่ยไม่ต้องไปสนใจแล้วนะ
ครับ
ไม่ต้องไปทำนู่นรดน้ำหรือไม่ก็หาอะไรคลุมไว้
ครับอย่างดีเลย
ปลูก
อันนี้มะขามอะไรพ่อนี่
มะขามเปรี้ยว
หวานหรือเปรี้ยว
มะขามเปรี้ยว อันนี้ไว้ปลูกเป็นแถวเป็นแถว
แถวเป็นแถวเป็นแนวไว้ประดับนะพ่อเนาะ
กินยอด
ปลูกเอาไว้ต้มไก่ต้มอะไรเนี่ยพ่อเนาะ
เพราะว่า ไปเห็นเขาขาย ตลาด ขายยอดมะขามก็ยังขายได้
ครับ โอ้ของแท้เลย พวกนี้ก็กระชายนะพ่อเนาะ
กระชายธรรมดา
กระชายแล้วก็
อันนี้กระโด
กระโดนก็มีขายอีก
นโคก
กระโดนโคกโอ้หายากดีครับ ต้องไปเก็บเม็ดมันมาเพาะดินี่ถึงจะได้
เก็บเม็ดมันมา
ส่วนใหญ่จะเห็นแต่กระโดนน้ำก็เพาะขายกันเยอะ
อันนี้กระโดนโคกกระโดน
ครับ
นี่แหละรอรับกระชาย
อันนี้ละพ่อนี่
อันนี้ต้นมะค่าโมง
อ๋อมะค่าโมง มะค่าโมงอ๋อ ครับอันนี้ก็คนนิยมเยอะนะครับไม้นี่ ยังแข็งเลยนะครับไม้มะค่าโมง อันนี้ก็จะเป็น มะฮอกกานีนี่มะฮอกกานีผมก็ซื้อไปแล้วนะครับนี่ใส่ถุงแล้วนะครับ
อันนี้โตเร็วโตเร็วมาก ตรง
<laughs> ครับ
ไม้ตรง แต่บ้านเราแมงมันกินดีระวังแต่แมงกินแมงกอก
ครับ
อันนี้ก็มีฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจรก็มี
ฟ้าทลายโจรเขาจะมักชอบเอาตอนที่ออกดอกแล้ว
ครับ
เนี่ยแบบเนี้ย ปัญญา
ช่วงหนึ่งนี่เห็นเขาฮิตกันนี่ครับช่วงโควิดเนาะ
ช่วงโควิดครับมีขม
เอาไปเป็นอันนี้ต้นละกี่บาทพ่อนี่
อันนี้10 บาทเหมือนกัน
10 บาทเหมือนกันเพกาก็10 บาท
10 บาทหมดทุกอย่าง
อันนี้ก็ผักอีลำก็10 บาท
10 บาท
อู้อะไรจะดีแท้ อันนั้นก็จะเป็นพะยอมนะพ่อเนาะ
อันนี้พยอม
พะยอมด้วยนะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับต้นใหญ่แล้ว
พยอมของปีที่แล้ว
ของปีที่แล้วเอาพ่อผมถามหน่อยไอ้ถ้ามันเป็นพะยอมของปีที่แล้วกับพะยอมของปีนี้แบบนี้ พ่อแนะนำแบบไหนดีกว่ากันครับ
เอาวันปีที่แล้วเพราะว่าพยอมเนี่ย ไม้ทุกชนิดถ้าข้ามปีมันจะดี
ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าไม้ใหญ่รากจะขด
ครับ
มันจะโตช้าหน่อย
อืม
จริงๆเนี่ยอยู่ที่คนปลูกแล้วเอาใจใส่
ครับ
อย่างพยอมปีเนี้ยนิดเดียว
ครับ
มันก็ไม่น่าเอาไปปลูกหรอก
ครับ
ผมเลยไม่ ทำความสะอาดมันเลยก่อนยังไม่ตัด
ครับ โอ้นี่อันนี้นี่ผมหาอยู่นี่ผมต้องซื้อเพิ่มอีกแล้ว เพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นใครเพาะ
ไอ้นี่
เนี่ยไอ้
<coughs> ไอ้นี่มีไม่กี่ต้นหรอกผมเอามา
สะแบง
คนถามอยู่แต่ผมลืมว่าตัวเองเพาะสะแบงไว้
อย่างนี้ผมขายไหมครับนี่
ขาย
อันนี้ผมเอาด้วยผมเอา หายากครับหายากสะแบง
ไอ้นี่
พื้นที่ผมมีน้อยแต่ว่าผม
ไม่ใช่สะแบงนะ
อะไรครับ
มันจะเป็นต้นเขาเรียกต้นอะไรนะ ที่ แถวบ้านเราแหละขายสะแบงแหละ
ไอ้ต้นกรุงเนี่ยมั้งครับหรือต้นซาดครับ
ต้นซาดมั้งต้นซาด
ต้นซาดยางเหียง
ใช่
ยางเหียงเอายางเหียงก็เอาครับมีสะแบงไหมครับพ่อ
สะแบงไม่มีสะแบงเม็ดมันจะใหญ่กว่านี้มันจะเม็ดกลมหน่อย
เอาด้วยเอาด้วย
อันนี้
เอาด้วยสักสามต้น
ต้นซาด
สามต้น นี่
พอแล้วก็ลืม
ครับของดีครับ ไปเก็บมาเพาะเองกว่าจะเพาะได้เนอะซื้อเอา10 บาท <laughs> เอาอีกเอาอีก30
ต้นสะแบงอย่างนี้
นี่ครับนี่ต้นพันซ่านี่เพิ่งเพาะครับผมก็ซื้อไปผมไม่รู้ว่ามันจะ
อันนี้ต้นสะแบง ไปเก็บมา
เป็นยังไงบ้างแต่มันก็จะสวยแน่นอนนะผมว่า
ถ้าเราปลูกน่าจะสวยนะ
นี่
เพราะไม่ค่อยมีคนเพาะ
ครับนี่ครับมะขามเทศก็มีนะครับ
มันจะไม่มีคนเพาะ
นี่หายากนะครับนี่ใครต้องการนี่ผม ให้ เมื่อกี้ผมถ่ายเบอร์โทรไปแล้วโทรมาหาท่านได้เลยครับนี่ <laughs> นี่ ครับ นี่ครับเยอะแยะเลยนะครับ ต้นสักต้นอะไรนะครับใจดีครับร้านนี้ใจดีนะครับ
จะมีต้นไอ้นั่นทั้งหมด
ทางนู้นจะเป็นไม้สัก
อันนี้ไม้สัก
ไม้สักก็10 บาทเหมือนกันนะครับ
10 บาท อันนี้ดอกกระเจียว
อันนี้กระเจียวพร้อมลงเลยกระเจียวนี่กี่บาทพ่อ
10 บาทเหมือนกัน
10 บาทเหมือนกัน
อันนี้
มะขามป้อมก็มี ใช่มะขามป้อมไหมพ่อ
มะขามป้อม
อันนี้ก็10 บาทเหมือนกัน หรือเท่าไหร่ครับพ่อ
10 บาท
10 บาทผมก็จะเอาอีก2ต้นอีก <laughs> ผมซื้ออย่างเดียวผมเลยนะ <laughs> เอาไปปลูกไว้ในป่าในดงครับกลัวมัน เสียพื้นที่เฉยผมก็ไปปลูกไว้นะครับ
ปลูกไว้ นี่ไปปลูกที่สวน
ครับ นี่เอาอีก
จริงๆไว้พอทุกวันนี้ไม่ มีแต่เดินดูอย่างเดียว
นี่ครับ ไม้สักครับนี่ไม้สัก ปลูก10 ปีนี่เอาไปทำประโยชน์ได้แล้วนะครับไม้สักนี่ไม่ใช่ ของเล่นของหัวนะครับนี่ อันนี้ตัดใบนี่พร้อมปลูกได้แล้วนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นมะขามเทศนะครับแล้วก็ต้นแดง ผมตั้งใจว่าร้านนี้ต้องมี ต้นแดงให้ผมมาแล้วผมก็เจอจริงๆครับ
ต้นแดงอันนี้ยังไม่ได้ใส่
อันนี้กระถินเทพาหรือกระถินนรงค์ครับ
น่าจะกระถินนะลง
นรงค์เนาะนี่เนาะนรงค์ธรรมดานะครับ เทพ
อันนี้จะใส่ผักหวานเลยยังไม่ได้ใส่ผักหวานหมดก่อน
อันนี้ท่านบอกว่ายังไม่ใส่ผักหวานเพราะว่าผักหวานหมดก่อน
ไว้ปีหน้าจะใส่
นะครับ นี่ครับ
อันนี้ใส่ผักหวาน
อันนี้มะขามเทศครับพร้อมกับผักหวานป่านะครับนี่
อันนี้น่าจะปีหน้าได้เลย
ครับอันนี้คือต้นอะไรพ่อ
ผักเม็ก
ผักเม็กผักเม็ก
พอดีมันแพ้ แกลบ
ครับ
มันเลยไม่ค่อยโต
ครับ
เอาไว้ปีหน้า
สุดยอดเลยครับนี่เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับใครสนใจนะครับที่จะมา ซื้อนะครับเป็นคนอำเภอบ้านกรวดหรืออำเภอใกล้เคียงก็ตามแต่หรือ ต่างจังหวัดนะครับสนใจนะครับขี่รถมาทางนี้นะครับนี่เบอร์โทรพร้อมกับชื่อสวนนะครับ สายโทร6กลางเลยนะครับนี่เส้นกลางเลยนะครับอันนี้เส้นกลางนะครับ ตำบล
วันจันทร์
จันทเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเชิญได้เลยนะครับนี่ แนะนำเลยนะครับมีหลากหลายเลยนะครับ
อันนี้ก็ กระทกรก
กระทกโลกนะพ่อ
ทกรกสีม่วง
นี่ สุดยอดเลยนะครับหลากหลายครับหลากหลายจริงๆครับนี่
ไหวก็มีด้วยไหว
เอามีหวายด้วยป่ะพ่อ มีหวายด้วยครับมาดูครับ
ไหวป่าเนี่ย
โอ้นี่หวายป่า เอาไปแกงกินก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แกงได้
ไอเขาช่วงหนึ่งเขาที่ตลาดช่องจอมเขาเอาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนมาขายเอาไปแกงหวาย
อันนี้ต้นตอมันก็มาจากที่เขาตัดนั่นแหละ
ขมๆหน่อย ครับ
ที่เขาตัดเป็นท่อนแหละเอามาเพาะเอามานี่ไว้เดี๋ยวก็รากออก
ครับ
พอออกก็ปลูกเป็นเม็ด
ครับ โอเคครับเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ <laughs>